สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน คุณพฤกษ์ในเดือนนี้เดือนธันวาคมจะเป็นยังไง ถ้าคุณพฤกษ์ทราบลัคนาให้ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลย คุณพฤกษ์จะได้แม่นยำมากๆเลยนะพฤกษ์นะ เดือนนี้เป็นเดือนมรณะ มรณะของพฤกษ์เนี่ยนะพิมพ์ไม่ได้ให้พฤกษ์เนี่ยไปมรณะที่ไหนเพื่อนพฤกษ์เพื่อน love เพื่อนรักของพิมพ์เลย ต้องบอกพฤกษ์เลยนะว่าจังหวะชีวิตของคุณพฤกษ์เนี่ยนะมีโอกาสที่ใครหลายๆคนก็อิจฉา คือมีโอกาสเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาตั้งแต่ต้นปี 68 มาจนถึงวันนี้ก็คือเดือนธันวาคมโอกาสก็ยังคงมาสำหรับคุณอยู่ มาแบบเนืองๆมาแบบไม่ขาดสาย โอกาสที่มาในที่นี้พิมพ์ให้คุณงามความดีไปในดาวมฤตยูเลยนะมฤตยูที่ทับลัคนาคุณเนี่ยพี่ยูเนี่ยนะ เขาเรียกว่านำพาสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณน่ะเติบโตขึ้นคือบางทีบางสิ่งบางอย่างที่เรายึดติดมาตั้งแต่อดีตเนี่ยถ้ามีคนมาบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ดีแวบแรกคุณต้องคัดค้านในใจคุณต้องไม่เชื่อ คุณต้องรู้สึกต่อต้านแต่พี่มฤตยูก็พยายามทำให้ตัวคุณเชื่อให้ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะเป็นความจริงเพราะนั้นมฤตยูจะเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ผันผวนการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ต้องการคำตอบจากคุณการเปลี่ยนแปลงที่สามารถที่จะทำให้คุณเติบโตเติบใหญ่ขึ้นได้ด้วยความรวดเร็วอันนี้คือความผันผวนที่จะเกิดขึ้นหลังจากมฤตยูมาทับ แล้วโอกาสนั้นน่ะก็เริ่มมาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องเคล็ดลับเลยนะที่ดาวมฤตยูทับในเวลานี้แล้วคุณมาเจอพิมพ์ในช่วงเดือนธันวาคมปี 2568 ไปจนถึงปีหน้าหรือปีต่อๆไปให้คุณรู้ไว้เลยว่าพี่มฤตยูจะนำพาโอกาสมาให้คุณเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเขาจะไปจากคุณเพราะนั้นโอกาสไหนที่คุณรับแล้วคุณไม่ enjoy หรือคุณไม่มีความสุขหรือคุณไม่พอใจ ให้คุณปล่อย แล้วโอกาสจะมาอีกแล้วมาเรื่อยๆแน่นอนค่ะจังหวะแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกถึงการเรียนรู้ชีวิตที่เติบโตขึ้นไปโดยปริยายอันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ แต่ถ้าคุณเก็บไว้โอ้ไม่โอเคอ่ะสู้อีกตั้งพยายามอีกตั้งยังดื้ออยู่ยังเก็บอยู่โอกาสจะหยุดแล้วโอกาสจะไม่มาอีกเพราะว่าโอกาสจะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเหมือนความสุขของคนเราอ่ะ ความสุขของคนเราอ่ะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นหนึ่งเดียวที่เป็นความสุขหนึ่งเดียวที่เป็นความรักความรักอ่ะเรามี4ห้องหัวใจก็จริงอ่ะแต่ love ที่สุดรักที่สุดอ่ะมันจะมีแค่หนึ่งเขาเรียกว่าที่สุด the best นะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอแล้วคุณรับแล้วคุณนำพาโอกาสเข้ามาสู่ชีวิตคุณแล้วมันไม่โอเคปล่อยค่ะไม่โอเคไปค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาแบบไม่มีที่สิ้นสุดเองนะคะ เริ่มกันเลยในเดือนมรณะเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเดือนแห่งการคัดกรองเดือนแห่งการคัดคนด้วยคัดงานด้วยคัดทุกกิจกรรมของคุณเลยก็ว่าได้เริ่มกันในเดือนนี้เลยในวันที่6ธันวาคมค่ะดาวพระอังคาร เดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะมาเรื่องแรกเนี่ยดิฉันก็ รู้สึกว่าจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับปัตตนิเดินเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนั่นหมายถึงว่าบางคนไม่ใช่แค่คู่ครองนะบางคนอาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้บางคนอาจจะรู้สึกว่า ฉันทำกิจการฉันทำบริษัทฉันทำในรูปแบบของการทำงานมานานมากคู่ค้าของฉันไม่ว่าจะเป็น dealer ที่ผลิตงานให้ฉันหรือจะเป็นลูกค้าของฉันหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตคุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง dealer ที่ฉันซื้อของเขาเนี่ยบางทีฉันอาจจะไปเจอของที่ถูกกว่า แล้วฉันอาจจะต้องเปลี่ยนเจ้า ลูกค้าเนี่ยที่เขาเคยซื้อของฉันเนี่ยบางทีลูกค้าอาจจะไปเจอของที่ถูกกว่า เขาอาจจะต้องพาร์ทจากตัวฉันไปฉันต้องพัฒนาตัวเองแหละเพื่อไม่ให้เขาเปลี่ยนใจ ฉันต้องมีอะไรที่ใหม่ต้องแหวกแนวขึ้นมาหรือมีการโปรโมตตัวเองขึ้นมาทำเป็นจุดสนใจขึ้นมาวิธีการเดิมๆในเวลานี้ใช้ไม่ได้แล้วพัฒนาตัวเองดีที่สุดในเวลานี้สิ่งเดิมไม่ตอบโจทย์กับชีวิต เพราะนั้นปัตตนิมรณะไม่จำเป็นว่าจะต้องแยกต้องเลิกลากันเสมอไปแต่เตือนให้คุณรู้เพราะอะไรปัตตนิมรณะเดินเข้าไปในเวลานี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช อุจจาเนี่ยคือการเคลื่อน วิราชเนี่ยคือสูงส่งตอนนี้เขาแค่เคลื่อนตัวให้คุณรู้มันเหมือนความเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้ react แล้วว่าเฮ้ยมันจะต้องมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นแน่เลยอ่ะถ้าฉันจะทำตัวแบบเดิมอยู่ ทีนี้ถ้ามองมาในเรื่องของความรักก็เหมือนกันเนี่ยถ้าฉันยังไม่พัฒนาตัวเองยังอยู่แบบเดิมๆยังไม่มีแผนการในชีวิตเนี่ยบางทีคนรักหรือคู่รักที่เขาอยู่กับฉันเขาอาจจะรู้สึกถึงความเบื่อและเซ็งก็ได้ เพราะตัวเขาเองเนี่ยดูสิเห็นไหมปีนึงปีนึงปีนึงอ่ะเขามีความพัฒนาเขามีอะไรในชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยแต่ฉันอยู่แบบเดิมเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ปฏิวัติตัวเองค่ะในรูปแบบใหม่ทำตัวเองให้เฟรชชี่ที่สุดคุณต้องมีบางสิ่งบางอย่างตอบโจทย์ให้ตัวคุณให้ได้เลยนะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในครั้งนี้จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองและเฟื่องฟูมากขึ้น อันนี้คือสัญญาณแรกที่ต้องบอกว่าคนที่อยู่กับเราอ่ะเขาอาจจะมีการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวให้คุณได้รู้ถึง react เขาในช่วงเวลานี้ เนาะแต่คุณเองก็รู้สึกว่ารู้ทันแล้ว พอพี่มฤตยูก็มากระซิบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรู้ทันปุ๊บฉันก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองฉันต้องพยายามทำให้ดีให้ได้หรือแม้แต่คนที่ทำงานร่วมอย่างผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเวลานี้เหมือนกันก่อนเคยเอ็นดูคุณมากเคยให้โอกาสคุณมากแต่คุณเองอาจจะยังไม่เต็มที่กับที่ผ่านมาในเวลานี้เขาเพ่งเล็งเห็นดาวดวงใหม่เห็นคนคนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าไม่อยากให้ผู้ใหญ่พลาดสายตาจากคุณไปเลยอะคุณรู้สึกยังคงอยากที่จะเป็นคนที่เขาคอยสนับสนุนอยู่เพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องกลับมาทำตัวใหม่ขยันขันแข็งหรือทำอะไรที่รู้สึกว่ามันมีความพัฒนาให้กับชีวิตตัวคุณเองคุณต้องพัฒนาตรงนี้ให้ได้นะเดือนมรณะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องมีตัวเองในรูปแบบใหม่ News พึกให้ได้แล้วคุณจะพ้นวิกฤตนี้เลยค่ะวิกฤตนี้จะเป็นโอกาสให้ปีหน้าฟ้าใหม่คุณเป็น News level เลยโอ้โหฉันภาษาอังกฤษแข็งแรงเหลือเกินคุณนะไม่เอาดีกว่าไปต่อค่ะคุณนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่7ธันวาเลยคุณ7ธันวาดาวพระพุธค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนินะพอพระพุธเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิปุ๊บพุธเขาเป็นอะไรปุตะปัตตนิกระดุมพระปัตตนิเมื่อกี้เราบอกไปแล้วไงว่าคุณน่ะมีเขาเรียกว่าการทำอะไรในรูปแบบใหม่แล้ว ตอนนี้ปุตะปัตตนิปุ๊บ คุณเองก็จะมีในลักษณะของสิ่งใหม่ๆเข้ามาเล็งมาที่หน้าบ้านเลยนะคุณเล็งไปถึงบ้านคุณเลยนะสิ่งใหม่ๆเข้ามาการเงินการทองการอะไรขยับเข้ามาหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือคิดแบบใหม่แล้วแล้วก็คุณจะได้รับข่าวดีสิ่งดีแน่นอนแล้วมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วยนะพิมพ์บอกเลยว่าบางคนน่ะมีในลักษณะของตำแหน่งหน้าที่การงานโปรเจกต์หรืออะไรใหม่ๆที่เป็นเขาเรียกว่ารูปแบบสัญญาใหม่เลยอ่ะหรือบางคนได้งานใหม่ใน skill ใหม่ในวงการใหม่ก็ได้โอกาสใหม่ของคุณกำลังจะมาอีกแล้วค่ะนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่16ธันวาค่ะคุณดาวพระอาทิตย์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะแล้วพระอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวพันธุมรณะฉันเองเนี่ยพันธุมรณะเนี่ยก็หมายถึงตัวเองเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนรถ อยากแบบเปลี่ยนไปถึงที่อยู่อาศัยเลยนะอาจจะไม่ได้ย้ายบ้านหรอกแต่คุณอยากจะทำห้องใหม่อยากจะทำบ้านอยากจะให้มันเสร็จจังเลยหรือทำอยู่แล้วนะอยากจะให้มันเสร็จเร็วๆจังเลยอยากจะนู่นนี่นั่นคือมีความแบบตั้งใจมากในโจทย์นี้หรือบางคนอยากจะเปลี่ยนรถเลยอยากจะซื้อรถใหม่มีการส่องของใหญ่แล้วเพราะอาทิตย์เนี่ยนะเขามาในที่เนี้ยคุณรู้สึกว่า รถที่ฉันใช้มานานเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ประหยัดน้ำมันเลยอะแล้วฉันก็เป็นคนที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นตลอดเวลา โอ้ฉันก็มีส่องไว้บ้างนะเป็นรุ่นใหม่หรือจะเป็นเขาเรียกว่ารุ่นไม่ใหม่หรอกแต่เขาก็มีการประหยัดน้ำมันที่มากกว่าตอบโจทย์ภาระให้ตัวฉันเองได้หรือบางคนอยากจะรื้อห้องนอนเลยคุณเนี่ยฉันนอนไม่ค่อยหลับเลยนะฉันอยากจะเปลี่ยนมุมนอนอยากจะเปลี่ยนห้องนอนเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรจังเลยเพราะว่าฉันจะได้มีพลังงานชีวิตที่สดใสมากขึ้นผ่านไปถึงเรื่องนั้นเลยก็ว่าได้หรือในเวลานี้พันธุเนี่ยหมายถึงแม่หมายถึงคุณแม่ของเรานี่เองมรณะนี่อาจจะมีในเรื่องของเจ็บป่วยพันธุมรณะก็คืออาจจะมีในเรื่องบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยคุณแม่เนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วนะช่วงปลายปีเนี่ยแก้เคสซะหน่อยพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพเลยไปเช็คเลยว่าคุณแม่เนี่ยมีอะไรสูงอะไรต่ำไปไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลานี้ห่วงใยคนที่บ้านให้มากๆนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่22ธันวาเลยคุณดาวพระศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยอันนี้คือตัวคุณเลยนะพระศุกร์เนี่ย ตนุมรณะไม่ได้แปลว่าคุณจะมรณะแต่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่คุณตั้งใจเนี่ยมันถึงจุดมุ่งหมายแล้วอ่ะคุณได้สมหวังในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยพอตนุมามรณะแล้วเป็นมหาจักรอ่ะความสำเร็จของคุณมันจะนิดเดียวพิมพ์บอกเลย อย่างที่เมื่อกี้พิมพ์บอกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้โอกาสที่เราได้มาไม่สูญเปล่า แต่ถ้าคุณเปลี่ยนปุ๊บทุกอย่างมันจะดูยิ่งใหญ่มากเพราะความเป็นมหาจักรคือความยิ่งใหญ่แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนมหาจักรที่คุณได้มันก็จะเล็กน้อยมันก็จะมีข่าวดีมาแค่เล็กน้อยก็แค่มีในเรื่องของโอกาสที่คุณเองอาจจะได้งานต่อในลักษณะที่ว่าเป็นสายป่านที่ยาวขึ้นแต่งานอาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรรายได้ก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรมากตอบโจทย์ว่าทุกอย่างมันเดินไปได้เรื่อยๆแค่นั้นเองแต่ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วอย่างเช่นขยันตั้งใจทำอะไรที่รู้สึกว่าดีขึ้นกระฉับกระเฉงมากขึ้นทำในรูปแบบใหม่เลยฉันจะต้องทำแบบใหม่ให้ออกมาให้ได้ฉันจะไม่อยู่แบบเดิมๆและฉันจะต้องมีพลังแรงกายแรงใจในการสู้ครั้งนี้ไม่ไหวก็ต้องไหวอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นเลยในอายุที่วัยเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ในเวลานี้ต้องสู้ถ้ามาเจอพิมพ์ในวันนี้แล้วเพื่อนพึกต้องสู้นะถ้าเพื่อนพึกสู้แล้วก็ในจังหวะที่ศุกร์เดินเป็นมหาจักรเพื่อนจะได้ความยิ่งใหญ่ของดาวดวงนี้ชนิดที่ต้องบอกว่าฟ้าเปิดเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่23ธันวาเลยเพื่อนนะ23ธันวาดาวพฤหัสบดีเดินย้อนกลับไปอยู่ในเรือนการเงินเพื่อนเปลี่ยนแล้วเพื่อนได้เงินเลยเห็นไหมเพราะพฤหัสบดีดวงนี้เนี่ยนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นดาวมรณะไปอยู่ในกระดุมพระแต่เขาก็หนีบอีกขาหนึ่งเป็นดาวลาภะ ลาภะก็มาอยู่ในกระดุมพระแล้วเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะของการเงินของเพื่อนเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการเงินการทองจะมาคล่องมากขึ้นแล้วพฤหัสบดีจะเป็นรากฐานหนุนนำในเรื่องของทรัพย์สินรายได้ พฤหัสบดีดวงนี้แหละครรลองชีวิตหรือลาภะอีกที่หนึ่งเนี่ยเขาหมายถึงในตำแหน่งที่เป็นในลักษณะของทรัพย์สินด้วย ทรัพย์สินในที่นี้เนี่ยอาจจะนำพาให้ตัวคุณได้กำไรดีบางคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคือไปซื้อทรัพย์สินเก็บไว้บางคนซื้อบ้านซื้อคอนโดปล่อยเช่าได้กินค่าเช่าบางคนซื้อที่ดินขายต่อได้มูลค่าที่ดินเพิ่มมากขึ้นหรือบางคนมีการขายทรัพย์ออกไปก็ได้กำไรมากกว่าตอนที่ซื้อเข้ามาอีกอารมณ์ประมาณนี้จะเกิดขึ้นเลยนะหลังจากที่พฤหัสเดินถอยหลังนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่ 26 ธันวาเลยคุณดาวพระพุธค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะแล้วพุธดวงนี้เขาเป็นดาวอะไรกระดุมพระด้วยเนี่ยกระดุมพระก็มาเข้ามรณะแล้วก็เล็งไปยังบ้านของตัวเองเป็นประเหมือนกันด้วยสังเกตไหมว่าตัวคุณเองในเวลานี้หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีในเรื่องการเงินการทองที่คล่องมากขึ้นเพราะฉะนั้นความคล่องตัวในเรื่องของการเงินการทองที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่26 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยคุณต้องรู้เลยว่าฉันต้องทำอะไรกับชีวิตบ้างฉันต้องอยู่เฉยเหรอไม่ฉันต้องวิ่งสิฉันต้องสู้สิฉันต้องศึกษาสิฉันต้องเรียนรู้สิฉันต้องพัฒนาฉันต้องต่อยอดสิเงินต้องต่อเงินให้ได้ฉันขายทรัพย์ไปฉันก็ต้องซื้อทรัพย์มาฉันขายตรงนี้ไปฉันก็ต้องลงทุนเพิ่มฉันทำอะไรไปในชีวิตมันจะต้องมีคำตอบให้ตัวเองทุกอย่างจะต้องมีการก้าวต่อก้าวต่อก้าวต่อก้าวเรื่อยๆก้าวไม่รีบแต่ก้าวไปสม่ำเสมอวันหนึ่งก็ถึงเส้นชัยก้าวไม่หยุดคือสิ่งที่สำคัญอย่าก้าวเร็วเกินไปอย่าถี่เกินไปอย่าเร่งเกินไปอย่ารีบเกินไปทุกอย่างต้องมีจังหวะ จังหวะนี้แหละจะทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงทุกก้าวในชีวิตของคุณจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอันนี้คือไทม์ไลน์ของเดือนธันวาคม และถ้าเป็นของปีหน้าคุณพฤกษ์เพื่อนพฤกษ์ พิมพ์พรสวรรค์นำเสนอค่ะคุณนี่มาชื่อเต็มเลยนะคุณนะหนังสือเข็มทิศดวงชะตาปี 2569 เพื่อนพฤกษ์ต้องมีเพราะหนังสือเล่มนี้จะบอกดวงของคุณเฉพาะรายบุคคลต้องมีวันเดือนปีเวลาเกิดของคุณด้วยคุณเป็นยังไงเนี่ยดาวนี้ย้ายคุณเป็นยังไงดาวนี้ย้ายคุณเป็นยังไง12 เดือนเลยแล้วพิเศษดูดวงฟรีกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็ติดต่อมาเลยค่ะที่ไลน์นี้นะ แล้วพิมพ์ก็จะเป็นคนตอบเองในราคา 1,050 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้พิมพ์ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกดติดตามกันเข้าไว้นะเพราะว่าปีหน้าจะมีคลิปพิเศษดีๆมาให้ในแต่ละเดือนสัญญาว่าจะลงถี่ๆลงบ่อยๆลงให้หายคิดถึงกันไปเลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ